สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามารับชม คลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นเลขสรุปของ หวยรัฐบาลนะครับ2ตัวล่าง งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับ อันนี้ผมจับให้ 2 สูตรนะครับ ก็คือ หลัก10ล่างที่เข้างวดที่แล้วนะครับ ได้งวดนี้ได้2 3 7นะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างคิดขึ้นมาใหม่นะครับ ได้6 7 8นะครับ ก็เอามาจับคู่กันนะครับ กลายเป็นเลข2ตัวล่างนะครับ อันนี้ผมจับให้เกือบครบทุกชุดนะครับ ก็คือตัดเลข77เลขเบิ้ลออกไปนะครับ ที่เหลือก็ลองดูว่าชอบเลขไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสูตรนะครับ หลัก10ล่างที่เป็นสูตรเมื่องวดที่แล้วนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ2 3 7อันนี้ก็2 3 7นะครับ ที่สรุปให้ตรงกับสูตร งวดที่แล้วที่เข้า อันนี้เข้าเลข2เห็นไหมครับ งวดที่แล้ว2ตัวล่างออก2 2แล้วผมก็คิด งวดถัดมาก็คือบรรทัดบนสุดได้2ได้3ได้7นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ แล้วก็ลงไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ เนี่ยครับเลข2เข้า2หลัก10ล่าง ส่วนหลักหน่วยนะครับดูทิศทางนะครับ ทิศทางมันจะขึ้นไปตรงๆเห็นลูกศรจากล่างชี้ขึ้นบนไหมครับ วิ่งจากเลข9 9แล้วก็เว้นไปงวดหนึ่งแล้วก็มา2ก็เดาว่าทิศทางน่าจะอยู่ตรงกลาง ถ้าให้เน้นก็เน้น3กับ2นะครับ เลข2เลขเบิ้ลอาจจะยังอยู่นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือสูตรนี้ที่ เพิ่งลงไปได้สักพักหนึ่งวันนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เองนะครับ หลักหน่วยล่างคิดได้6 7 8นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า6 7 8หลักหน่วยล่าง6 7 8เดี๋ยวมาดูว่า ผมให้6 7 8ไหมนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือทั้ง2 3 7และ6 7 8ต่างก็มีสูตรทั้งสิ้นนะครับ ใครชอบเลขไหน ก็จับเลขนั้นนะครับ วิธีการจับเลขก็ใช้ การเขียน โดยเอาหลัก10ขึ้นต้นหลักหน่วยต่อหลัก10นะครับ อย่างเช่น ผมปิดไว้นะครับ ผมเอาหลัก10ล่างเป็นเลข2ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ หลัก10ล่างมีตัวเดียว หลักหน่วยล่างมี3ตัว ก็เอาหลักหน่วยล่างไปต่อหลัก10ให้หมดนะครับ2 6 2 7 2 8อย่างนี้นะฮะ ก็จะมี3ชุด ถ้าหลัก10ล่างเป็น3ก็จะกลายเป็น3 6 3 7 3 8นะครับ ถ้าหลัก10ล่างเป็น7ก็จะจับคู่เลข2ตัวล่างได้เป็น7 6 7 7 7 8นะครับ ก็อันนี้ก็คือที่ผมจับให้ก็เกือบครบครับขาดไปชุดหนึ่ง77ผมเห็นว่ามันออกไปแล้วครับไม่น่าจะมาออกเลขเบิ้ลอีกนะครับ ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นเลขอื่นไม่น่าจะเป็นเลข7ก็ ลองดูนะครับใครชอบก็เอาไปซื้อนะใครไม่ชอบก็ ลองจับคู่ดูนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ หลัก เลข2ตัวล่างมีเท่านี้นะฮะ ต่อไปก็จะไปหาหลัก10บนหลักเลข2ตัวบนเลข3ตัวบนต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ ฝากคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสูตรดีๆหรือว่าเลขเด็ดๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ